ใต้แป้นStory Jrue Holiday นะครับเกิดในครอบครัวที่มีพี่น้อง 4 คนนะครับแต่ว่า Jrue Holiday กับจัสตินฮอลิเดย์เนี่ยอายุห่างกันแค่ปีเดียว ชีวิตในวัยเด็กนะครับ Jrue Holiday กับจัสตินฮอลิเดย์จะชอบแข่งขันกันตลอดเวลา ไม่ว่าจะตีปิงปองกระโดดน้ำว่ายน้ำหรือว่าเล่นบาสเกตบอล คุณแม่ Jrue Holiday ให้เล่าฟังว่า ทุกวันนะครับ Jrue Holiday กับจัสตินฮอลิเดย์จะออกไปเล่นบาสกันตอนเย็น และเขาทั้งสองคนเนี่ยไม่ว่าใครก็ใครสักคนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวต้องเล่นจริงจังใส่กันเรื่อยๆ จนฟาวล์รุนแรงแทบจะต่อยกันทุกวันนะครับ คุณแม่เนี่ยต้องคอยห้ามปรามทั้งคู่ แล้วก็จับทั้งคู่แยกกันแล้วก็จับเข้าบ้านนะครับ ทั้งคู่เนี่ยจะเสพติดชัยชนะมากๆนะครับ Jrue Holiday ในระดับมัธยมเนี่ยเขาเข้าเรียนที่โรงเรียน Campbell Hall School นะครับ ที่นั่นเนี่ย Jrue Holiday ได้เริ่มเล่นบาสนะครับ โค้ชคนแรกของ Jrue Holiday ได้เล่าเหตุการณ์ประทับใจให้ฟังว่า ในวัยที่ Jrue Holiday เนี่ยอยู่ประมาณเกรด8นะครับ ก็อายุประมาณ 12-13 นะครับ มีเกมแข่งขันอยู่ 1 เกมนะครับ ทีมของ Jrue Holiday นำอยู่ประมาณ 1 คะแนน ทีมตรงข้ามบุกมาได้ Jrue Holiday steal ลูกสำคัญนะครับ แล้วก็เขาเลี้ยงกระชากหลุดไปนะครับ มีเพื่อนวิ่งเติมมานะครับ Jrue Holiday ถวายพานให้เพื่อนนะครับ สุดท้ายนะครับ เพื่อนคนนั้นเนี่ย layup พลาดนะครับ ทีมตรงข้าม rebound บอลไปได้ เพื่อนคนนั้นเนี่ยเศร้าหนักเลยกังวลว่าลูก layup ที่พลาดลูกนั้นเนี่ยจะทำให้ทีมแพ้เลยทีเดียว โค้ชยังไม่ทันได้วางแผนหรืออะไรก็ตามนะครับ Jrue Holiday พุ่งเข้าหาเพื่อนคนนั้นนะครับ ถ้าเป็นเด็กคนอื่นอาจจะตวาดหรืออาจจะพูดไม่ดีใส่กันนะครับ แต่ว่า Jrue Holiday ปลอบเพื่อนนะครับ แล้วบอกว่านายอย่าคิดมาก อย่าเสียใจไม่เป็นไรลูกนี้พลาดไม่เป็นไร เดี๋ยวเราสัญญาว่าลูกหน้าเนี่ยพอเขาส่งบอลเข้ามาเนี่ย เราจะเป็นคนขโมยบอลคืนมาให้นายเอง สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ หลังจากทีมตรงข้ามเปิดบอลเข้ามา Jrue Holiday ก็ทำตามสัญญาได้นะครับ เขาขโมยบอลฝั่งตรงข้ามได้ทันทีนะครับ แล้วก็ทำให้เกมนั้นเนี่ยรอดพ้นจากความพ่ายแพ้นะครับ ในช่วงระดับมัธยมเนี่ยโค้ชบอกว่า Jrue Holiday เนี่ยเก่งเกินกว่าเพื่อนร่วมรุ่นไปมากนะครับ หลายครั้งในเวลาการซ้อมเนี่ยเขามักจะจับ Jrue Holiday เนี่ยแยกออกมาจากทีมชุดตัวจริง ให้ 4 ตัวจริงเนี่ยเอาตัวสำรองใส่ไป 1 คนนะครับ แล้วก็ให้ Jrue Holiday คนเดียวนำทัพเพื่อนร่วมทีมสำรองสู้กับทีมตัวจริง โค้ชบอกว่าเขาชอบดูการแข่งขันนี้มากนะครับ แล้วก็ Jrue Holiday เนี่ยจะทำทุกอย่างเลยนะครับ จนทำให้ทีมสำรองที่มีเขานำทัพคนเดียวเนี่ยชนะทีมตัวจริง เขาบอกว่านี่คือการฝึกซ้อมที่เขาชอบมากที่สุด แล้วก็ Jrue Holiday เนี่ยแสดงภาวะผู้นำออกมาได้ดีมาก ในสนามฝีมือเขาว่าดีแล้ว นอกสนามเขาเป็นคนดียิ่งกว่านะครับ Jrue Holiday จะคอยดูแลเพื่อนทุกคน ไม่ว่าคนที่เก่งที่สุด หรือคนที่อ่อนที่สุด Jrue Holiday จะปฏิบัติต่อเพื่อนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน เขามักจะทำกิจกรรมต่างๆ ชวนเพื่อนเล่นวิดีโอเกมแข่งกัน ชวนเพื่อนแชท ชวนคนใหม่ๆเข้าทีมแชท เป็นคนที่เชื่อมโยงทั้งทีมเข้าหากัน เขาบอกว่านี่คือหนึ่งในนักกีฬาที่โค้ชบอกว่าทำงานง่ายที่สุด และเป็นคนดีที่สุดนะครับ ในบางเกมเนี่ยในช่วงมัธยมศึกษาปีท้ายๆนะครับ มีแมวมองมาดูฟอร์ม Jrue Holiday บ่อยมาก และบ่อยครั้งเนี่ย Jrue Holiday ก็จะเล่นบาสตามจังหวะนะครับ เพื่อนหลายคนเนี่ยได้เล่าว่าถ้าเป็นนักบาสคนอื่น พอรู้ว่ามีแมวมองมาดูตัวเอง วันนั้นเขาก็ต้องทำสกอร์มากๆ เล่นให้เด่นที่สุดเพื่อให้เตะตาแมวมองนะครับ แต่ว่า Jrue Holiday เนี่ยเล่นปกติเหมือนไม่รู้เลยว่ามีแมวมองมาดู จนเพื่อนทั้งทีมเนี่ยต้องมาขอร้อง Jrue Holiday ว่าช่วยทำแต้มบ้าง เพราะว่าแมวมองเนี่ยเขากำลังมาดูฟอร์มอยู่ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Jrue Holiday นะครับ แล้วก็ในช่วงระดับมัธยมเนี่ย Jrue Holiday มีสถิติอยู่ที่ 25.9 คะแนนโดยเฉลี่ย 11.2 rebound 6.9 แอสซิสต์นะครับ แล้วก็เขาติด All Star McDonald และก็ได้รางวัล MVP นะครับ หลังจากที่จบระดับมัธยมนะครับ แล้วก็ UCLA ได้ยื่นทุนการศึกษาต่อให้เขานะครับ เขาเข้ารับการศึกษาต่อในทีม UCLA นะครับ เล่นได้ดีเลย มี 8.5 คะแนนโดยเฉลี่ย 3.8 rebound 3.7 แอสซิสต์นะครับ แล้วก็ปีนั้นเนี่ยเขาเล่นอยู่แค่ปีเดียว แล้วก็เข้า draft ใน NBA นะครับ โดยทีมที่ draft เขาเข้าไปนั่นคือ Philadelphia 76ers นะครับ draft เขาเข้าไปในอันดับที่ 17 ในปี 2009 นะครับ
With the 17th pick in the 2009 NBA Draft, the Philadelphia 76ers select Jrue Holiday from
หลังจากที่ Jrue Holiday ได้เข้าร่วมทีม Philadelphia 76ers นะครับ มีเรื่องเล่าจากในแคมป์ทีมมาเล่าให้ฟังประมาณนี้นะครับ อารอนแม็กกีนะครับกาตัวเก๋าเนี่ยอยู่กับทีมมาอย่างยาวนานนะครับ เขาบอกว่า Jrue Holiday เนี่ยเป็นผู้เล่นที่ถึกมาก แล้วก็บ้าการปะทะมาก ตอนนั้นเนี่ยแม็กกีบอกว่าเขาแก่แล้วมากๆนะครับ แต่ว่าไอ้ Jrue Holiday เนี่ยมันเพิ่งอายุ 19 เอง แล้วก็มันชอบเข้าปะทะหนักๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาโดน Jrue Holiday ไล่ตีนะครับ เขาบอกว่าร่างเขานี้สถานไปทั้งร่าง เด็กคนนี้แข็งแรงมากๆ หรือว่าอันเดอิโกดาร่านะครับ ปีกตัวเก่งของฟิลาเดลเฟีย 76ers ในยุคนั้นนะครับ เขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เขาเปิดโหมดความเร็วเต็มที่อัด speed เต็ม 100% เนี่ยในลีกไม่เคยมีใครเอาเขาอยู่ เขาบอกว่าความเร็วและความแข็งแรงเขาเนี่ยเปรียบเสมือน LeBron James เลย ในการซ้อมครั้งแรกนะครับ Jrue Holiday เนี่ยก็โดนอีกกี้เปิดโหมดความเร็วสูงสุดเข้าปะทะกะไปวางบอลนะครับ เขาเลี้ยงบอลไปกะว่าปะทะเต็มที่นะครับ และเมื่อเขาก้มมองบอลอีกทีนึงนะครับ บอลในมือเขาเนี่ยก็ได้หายไปแล้วนะครับ อีกกี้ได้บอกว่า Jrue Holiday เนี่ยเป็นผู้เล่นที่ป้องกันดีมากๆ แล้วก็ขโมยบอลเก่งมากๆ นี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่ underrated มากที่สุดที่เคยมีมานะครับ ช่วงชีวิตที่ ฮอลิเดย์อยู่ที่ฟิลาเดลเฟียเซเว่นตี้ซิกเซอร์นะครับเขาเป็นคนที่ไม่โฟกัสเรื่องอื่นเลยนะครับ ไม่เที่ยวไม่ปาร์ตี้นะครับ เล่นเสร็จกลับบ้านแล้วก็รอคุณพ่อคุณแม่ทำการอาหารเย็นให้ทานนะครับ เขามีชีวิตบาสเกตบอลแล้วก็ครอบครัวเท่านั้นนะครับฤดูกาลแรกเขาทำอยู่ประมาณ 8 คะแนน ฤดูกาล 2 14 คะแนน ฤดูกาล 33.5 คะแนน ฤดูกาลสุดท้าย 17.7 คะแนน บ่อยครั้งนะครับที่นักข่าวเนี่ยพยายามจะหาบทสัมภาษณ์จากเขานะครับ แล้วก็ให้เครดิตเขานะครับ แต่ว่าเขาไม่เคย take เครดิตตัวเองเลยนะครับ เขาบอกว่าคนที่ดีที่สุดคือเทอร์เนอร์ ให้ไปสัมภาษณ์เทอร์เนอร์เลย ผมไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด ไม่ต้องให้เครดิตผม เขาบอกว่าเขาไม่เคยอยากได้เครดิตอะไรเลย โค้ชของเขาเนี่ยในตอนนั้นนะครับ ได้บอกว่า Jrue Holiday เป็นผู้เล่นที่น่าทึ่งมากๆ เขาไม่เคยเจอผู้เล่นคนไหนในลีกที่ไม่เคยต้องการเครดิตมากขนาดนี้ เขาเป็น underrated player สุดๆ นะครับ นี่คือผู้เล่นที่เก่งมากๆ แต่โคตรจะ low profile และทำตัวติดดินมากๆนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งฟิลาเดลเฟียนะครับ ต่อสัญญาเขาด้วยสัญญา 4 ปี 44 ล้านนะครับ เอเจนต์ของเขาเครียดมากๆ เพราะรู้เลยว่านี่คือสัญญาที่โคตรเคี่ยวนะครับ Jrue Holiday ไม่ได้เงินเท่าที่ควรจะเป็นนะครับ ฝีมือเขาควรจะได้เงินมากกว่านี้นะครับ เขากังวลมากๆ Jrue Holiday เนี่ยเห็นเอเจนต์ทำหน้าเครียดก็เดินมาหาว่า เฮ้ย นายเป็นไรเกิดอะไรขึ้น เอเจนต์ก็ได้บอกว่าเออเนี่ยสัญญาที่นายได้มันน้อยเกินไป Jrue Holiday บอกว่าอย่าไปสนใจเลย เราไม่ได้สนใจเงินตรงนั้น เราแค่อยากจะเล่นบาสมีเงินเท่าที่ควรจะได้ แล้วก็มีชีวิตที่อยู่ที่ฟิลาเดลเฟียเนี่ยตลอดไป แต่แล้วชีวิตของ Jrue Holiday ก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ เขาถูกเทรดไปให้นิวออร์ลีนพิลิแกนนะครับ
On the school when he's late for practice, he's just flying past everybody.